สวัสดีครับมาพบกับเราตามเคยครับอู่ต่อรถยกช่างรุ่งนะครับช่างรุ่งจังหวัดชัยภูมิครับอู่ต่อรถยกที่ได้มาตรฐานแห่งหนึ่งในภาคอีสานครับผม นะครับให้มาดูวันนี้เราช้อนล้อบิ๊กเอ็มนะครับ บิ๊กเอ็มรถยกของทางร้านเราเนี่ย นะครับ เป็นโฉมไซโคลนนะครับโฉมไซโคลน นะครับ โฉมไซโคลน อุปกรณ์ก็เหมือนเคยครับตามเดิมนะฮะที่เราให้จัดให้แบบเต็มรูปแบบไปเลยคือวินลันว่านะฮะ วินลันว่า12นะครับแล้วก็มีนกหวีดมีลอกทดแล้วก็อุปกรณ์อย่างเต็มพิกัดเลยฮะเราให้แบบว่า ไม่ต้องกลัวเจ๊งฮะให้ไปเลยลูกค้าคุ้มค่านะครับความคุ้มค่าอยู่ที่ลูกค้าเสียดายไม่ต้องเสียดายเงินครับนะลูกค้าแบบว่ามาต่อกับเรานี่ไม่เสียดายเงินเลยฮะราคาที่แบบแบบว่า ยุคเศรษฐกิจไม่ดีนะฮะเราก็ต่อแบบว่า ต่อให้ลูกค้าได้ใช้แบบคุณภาพไปเลยฮะ นะครับเป็นกล่องพิเศษนะครับจัดวางอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามครับผม นะครับ เหมือนเดิมครับเอกลักษณ์ character ของเราครับผมเหมือนเดิมครับให้ดูกันชัดเลยครับ แรงกดลงกลางเพลาตามธรรมชาติตามเดิมครับตามที่เราวางแบบไว้แรงกดลงกลางเพลา นะครับชุดท่อนล่างก็ เป็นแบบ โอเคอ่ะแน่นหนาฮะ แน่นหนาถาวรนะครับ อุปกรณ์ช้อนล้อของเราก็ได้มาตรฐานนะมาตรฐานอู่ของเราเลยนะครับ ช้อนล้อใช้งานง่ายฮะเวลาเราไปทำหน้างานนะไปคนเดียวเราไม่ต้องไป ให้คนอื่นช่วยนะเยอะไปคนเดียวได้สบายฮะ ช้อนล้อแล้วก็ safety เข้าไปเลยนะ บล็อกจัดเก็บเห็นไหมครับเรามีบล็อกจัดเก็บให้ทุกลำเลยแล้วก็งานที่เราการันตีออกอย่างนี้จะทุกลำเลยครับสภาพแบบนี้ นะครับไม่มีส่งงานแบบ สภาพที่ไม่เคยครับ นะครับสภาพแย่ๆไม่มีฮะ นะครับท่านใดสนใจครับก่อนอื่นก็กดไลค์กดแชร์นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามเพื่อให้เราทำวิดีโอให้ท่านดูครับสวยๆ นะครับคุ้มค่าครับผมนะ ท่านใดสนใจก็เข้าติดต่อ เราได้ฮะ ติดต่อที่เบอร์ 0899029861 ครับหรือ add เฟซนะครับอู่ต่อรถอู่ช่างรุ่งรถยกชัยภูมินะฮะ นะครับ คุ้มค่าครับผมเรื่องราคาแล้วก็เวลาก็คุยกันทีหลังครับเรื่องเวลานะครับเพราะว่า งานอย่างนี้ต้องค่อนข้างที่จะใช้เวลาอยู่ นะครับ ไซโคลนกระบะเนี่ยเราเน้นมากเลยเรื่องการต่อกระบะให้กลับมาเป็นรูปเดิมนะครับให้ดูชัดๆเลยนี่ฮะ การต่อกระบะ ให้ลูกค้าไม่ใช่ว่า ทำ หมกไม่ใช่ครับมันไม่ใช่รถยกหรอกมันก็เป็นรถที่ลูกค้ารักอะ รถที่ลูกค้ารักมันก็รถยกก็เหมือนกันนะรถที่ไปอยู่กับลูกค้าแบบตลอด นะครับ ผมว่าไม่สำคัญครับเรื่องเวลาต่อ เพราะว่าเราต่อเราไม่ได้ต่อแค่ใช้วันนี้พรุ่งนี้ครับเราต่อใช้ยาวๆฮะ เสียเวลาเดือน2เดือนแต่ใช้ไม่รู้กี่ปีฮะเนี่ยความคุ้มค่าของมันนะ ค่าต่อ 50,000 กว่าบาทเนี่ยผมว่า มีงานดีๆอ่ะ ปีเดียวได้คืนครับผมค่าต่อนะปีเดียวได้คืนคุ้มค่ามาก นะครับให้ดูชัดๆนะครับ ไม่ต้องรอแล้วฮะไม่ต้องสับสนแล้วไม่ต้องรอแล้ว คุ้มค่ามากครับของจังหวัดชัยภูมิของเรา นะครับ มี นะครับ อุปกรณ์นั้นลูกค้าอยากได้ลักษณะ นะครับใส่แม็กเรนเนอร์นะมีแม็กเรนเนอร์มานี่เราก็จัดแต่งให้อย่าง สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ ก่อนอื่นวันนี้จะได้พอลากันไปนะครับขอให้ ติดตามนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับวันนี้โฉมไซโคลนสวยงามสวยงามที่สุดนะวันนี้โฉมไซโคลนสวยงามมาก นะครับ ให้ดูกว้างๆนะดูกว้างๆ โฉมไซโคลนสวยงามที่สุดเลยวันนี้ หล่อ ครับขอบคุณครับวันนี้ครับสวัสดีครับผม